สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอแกงเผ็ดหมูใส่มะเขือ เมนูสามัญประจำบ้าน ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือขนมจีนก็อร่อยมากครับ เนื้อหมู สองร้อยห้าสิบ กรัม หั่นเป็นชิ้นตามชอบครับ มะเขือเปราะ สิบ ลูกหั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้แกงสุกแล้วจะได้ไม่ดำครับ กะทิ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาและเกลือครับ พริกชี้ฟ้าแดงใบโหระพาใบมะกรูด ตั้งกระทะเปิดเตาเติมกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร ครับ เคี่ยวไปจนแตกมันก็เติมพริกแกงเผ็ด สองช้อนโต๊ะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงเข้ากันกับกะทิ ส่งกลิ่นหอมและแตกมัน ก็เติมเนื้อหมูลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ ผัดเนื้อหมูแค่พอตึงๆ เติมกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร ครับ คนให้เข้ากันดีแล้วก็เติมน้ำเปล่าจนท่วมเนื้อหมูประมาณ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง เกลือป่น หนึ่งช้อนชา น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ มะเขือเปราะ สิบ ลูกใส่ตอนน้ำเดือดพล่านเลยครับ กดมะเขือให้จมลงไปโดนความร้อนด้วยนะครับ เปลือกจะได้สีเขียวสวยไม่ดำ ต้มต่อจนมะเขือเริ่มสุก ใส่ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพาตามชอบครับ ต้มต่อไปจนใบโหระพาสลดก็ปิดเตาพร้อมทานได้เลยครับ แกงหมูใส่มะเขือเมนูอร่อยคู่ครัวไทย ทานกับข้าวสวยหรือขนมจีนเข้ากันได้ดีมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ